ชำระบัตรเครดิตเหรอคะ
ครับ
ค่ะ อันนี้ใช่เจ้าของเบอร์โทรศัพท์หรือเปล่าคะ
เจ้าของเบอร์เบอร์โทรศัพท์ครับ แต่ว่าจำเบอร์เจ้าของไม่ได้ครับ
อ๋อ แต่เมื่อสักครู่หนูได้ยินเสียงของผู้หญิงอะค่ะ ที่ว่าเป็นของผู้หญิง
เป็นของผู้หญิงก็นี่ไงครับ เสียงผู้หญิงที่คุยกับผมอยู่เนี่ย
ไม่ใช่ที่คุยกับหนูอยู่คือเสียงผู้ชาย
อ๋อครับ ใช่ครับ
ค่ะ ค่ะ งั้นเดี๋ยวดิฉันจะทำการตรวจสอบในระบบให้อีกรอบนะคะ ไม่ทราบว่าตอนนี้ดิฉันเรียนสายอยู่กับคุณพี่อะไรอยู่คะ
ผมเลยครับ
ใช่ค่ะ
ผม ผมประวิตรครับ ประวิตรประวิตร
คุณประวิทย์นะคะ
วิทย์สอเสือครับ ประประวิตรครับ
ประวิทย์สอเสือเหรอ
วิทย์สอเสือครับ วิทย์แบบวิสวิสอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ ประวิทย์
วิสไม่ใช่วิทย์ไม่ใช่วิทย์ตอรอครับ
ไม่ใช่เออไม่ใช่
วิทย์วออิสอวิทย์นะครับ
อ๋อ โอเคค่ะนึกว่าประวิทย์แบบนั้น
อ๋อไม่ใช่ครับ อันนั้นเดินไม่ไหวครับ
อ๋อ อ๋อ ค่ะเป็น
ครับ
ปอปลารอเรือสระอะวอแหวนสระอีสอเสือเนาะ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ครับ เออใช่ใช่ใช่นี่หว่า ใช่ครับ
อันนี้คุณลูกค้าเล่นหรือเปล่าคะ
ผมไม่เล่นครับ ผมจริงจังครับ ซีเรียสเลยครับ
แล้วนามสกุลอะแล้วนามสกุลอะไรคะ
วอ <coughs> วอแหวนงองู
นามสกุลวอแหวนงองูนะคะ
ครับ แล้วก็สอเสือครับ
ค่ะ
วอแหวนสลีงองูครับ วงสวิงครับ
คุณประวิตรวงศ์สวิงนะคะ
ใช่ครับ ประวิศวงสวิงครับ
ค่ะถือ ค่ะ ค่ะ
ครับ
ถือสายเราสักครู่นะคะ
ครับ
อ่ะดิฉันจะทำการตรวจสอบสองรอบนะคะ
ครับ กี่รอบก็ได้ครับ
ค่ะ คุณประวิตรคะ
ครับ
คุณมีบัตรเครดิตหนึ่งใบที่คุณยังไม่ได้จ่ายนะคะ
อ๋อ บัตรเครดิตหนึ่งใบ
วงเงิน ค่ะ วงเงินทั้งหมดหกหมื่นบาทนะคะ
โอ้ อ้าว อ๋อหกหมื่น
เลขท้ายห้าสี่เจ็ดแปดค่ะ คุณลืมไปชำระคืนหรือเปล่าคะ ค้างมาสามเดือนแล้วนะคะ
ค้างมาสามเดือนแล้วเหรอครับ เท่าไหร่นะครับหกหมื่นเลยเหรอครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ หกหมื่นค่ะ
โอ้ ชิบหายแล้ว เอ้ยไปขายยานอวกาศที่เรามีใช้เขาหน่อยได้ไหม ไปถาม สงสัยต้องจำจำนอง
มียานอวกาศด้วยเหรอคะ
สงสงสัยต้องจำนองยานอวกาศกับไฟแนนซ์นะครับ
คุณพี่มียานอวกาศด้วยเหรอคะ
เออเออใช่ใช่
อ๋อ มีครับมี เพราะว่าผมอยู่ในแก๊งการเดียนกาแล็กซี่ครับ
ใช่
เลยต้องใช้มียานแต่ยานผมผ่อนหมดแล้วครับ
อ๋อ คุณพี่คะ ถ้าคุณพี่จะจะเล่นแบบนี้ คุณพี่ไปเล่นกับลูกคุณพี่นะคะ อย่าไปเล่นกับดิฉันเนาะ
ลูกผมมันฉลาดกว่านี้เลยเล่นกับมันไม่ได้ดิ
วางสายไปได้เลยค่ะ
<laughs>